กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญใจ
ปรสิตอำมหิต
สวรรค์ต้องมีสักวันบ้าง
ที่ห้องสอบสวน มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ แล้วมีนายตำรวจเดินเข้ามาพร้อมแฟ้ม เขานั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม หล่อนยกมือไหว้เขา เขาก็ไหว้ตอบ แต่สายตาที่มองมาเป็นสายตาที่เย็นชา เหมือนมีอะไรในใจ เขาถอนหายใจยาวและนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง คล้ายกับกำลังเรียบเรียงคำพูด ก่อนเอ่ยปากมาว่า คุณกระต่าย คุณมีอะไรจะให้การเพิ่มเติมหรือเปล่า หล่อนมองเขาแบบไม่สะทกสะท้านและส่ายหน้า นายตำรวจเจ้าของคดีหรี่ตามองเธอและพูดว่า เมื่อสามเดือนก่อน คุณมีปัญหากับคุณแตงกวา เพราะคุณรู้ว่าจะถูกเลิกจ้าง จากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงกวา เนื่องจากคุณแตงกวารู้สึกว่า ไม่ชอบใจการทำหน้าที่ของคุณ ซึ่งคุณยอมไม่ได้ เนื่องจากคุณแตงกวาเป็นบ่อเงินบ่อทองของคุณ แม้ว่าจะเคลียร์กันได้ในตอนนั้น แต่ลึกๆคุณก็ยังเคือง และคิดว่า ยังไงคุณก็ต้องโดนปลดแน่ คุณก็เลยหาทางแก้แค้นเอาคืน และคิดว่าต้องได้เงินก้อนโตจากงานสุดท้ายก่อนแยกทางกัน คุณก็เลยขายงานเอ็นให้กับไฮโซในราคาที่คุณสามารถตั้งตัวได้ โดยที่คุณแตงกวาไม่รู้ และลูกค้าก็ไม่รู้ตัวว่าคุณแตงกวาไม่รู้เรื่องนี้ จึงมีการวางแผนกันว่า การล่องเรือครั้งนี้ จะไปจบที่โรงแรม ไม่ได้กลับไปที่อู่จอดเรือ ดังนั้นจึงมีการถ่วงเวลาล่องเรือไปไกลจนดึก ตอนนี้คุณแตงกวาเริ่มรู้สึกผิดปกติ จึงบอกให้พากลับ ลูกค้าไฮโซจึงบอกว่า จ่ายเงินแล้วทำไมถึงบิดพลิ้ว ตอนนี้เองที่คุณแตงกวาถึงได้รู้ว่า ถูกขาย คุณแตงกวาก็เลยอาละวาด พวกคุณก็เลยช่วยกันปลุกปล้ำจับตัวคุณแตงกวาไว้ จนคุณแตงกวามีบาดแผลฉกรรจ์ พวกคุณก็เลยผลักคุณแตงกวาตกน้ำเพราะกลัวความผิด จากนั้นก็เลยปรึกษาหารือกันว่า จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรอยู่พักใหญ่ หาทางทำลายหลักฐานที่จะสาวไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เช่นร่องรอยที่เกิดจากการต่อสู้กันบนเรือ จากนั้นจึงทำการสร้างสถานการณ์ให้คนริมแม่น้ำเห็นว่า มีเหตุคนตกน้ำ และการค้นหาอยู่กลางแม่น้ำ เพื่อหวังให้คนเหล่านี้เป็นพยาน รวมทั้งติดต่อคนรู้จัก แต่พิรุธของคุณก็คือการบอกว่า ไม่ต้องมาในที่เกิดเหตุ ไม่ต้องบอกสื่อ และจากการที่ไม่บอกญาติผู้ประสบเหตุ มันก็ผิดวิสัยของคนทั่วไป เพราะ คุณกลัวจะมีคนรู้ความจริง นอกจากนั้นแล้วคุณแตงกวาก็มีประกันอุบัติเหตุทางน้ำเอาไว้ โดยมีบุตรบุญธรรมเป็นผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งนั่นก็คือลูกของคุณ แต่ยังเล็กอยู่ คนดูแลเงินก็ต้องเป็นคุณ จากนั้นพวกคุณก็หนีออกจากที่เกิดเหตุ กลับไปประชุมกันต่อที่อู่เรือ เพื่อปรึกษาญาติ และทนายที่มีความรู้ทางกฎหมาย เตรียมไว้เพื่อตอบคำถามสื่อและเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนได้แนวทางแก้ตัวว่า ต้องการไปฉี่ที่ท้ายเรือ และตกเรือเอง จะได้เป็นความประมาทที่ทำให้ตัวเองเสี่ยงภัยอันตราย พวกคุณจะได้รอดตัวในที่สุด ซึ่งทุกคนก็ต้องให้ปากคำไปในแนวทางนี้ แต่การไม่ยอมอยู่ให้ข้อมูลณที่เกิดเหตุ นับว่าเป็นพิรุธอีกข้อหนึ่งของพวกคุณ ซึ่งหากพวกคุณทำตัวเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป ที่เพื่อนหรือญาติประสบอุบัติเหตุ ก็จะไม่มีใครสงสัยแบบนี้ ในวันต่อมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวพวกคุณมาให้ปากคำ พวกคุณก็ประวิงเวลาเอาไว้ เพื่อจัดการทุกอย่างให้ลงตัวก่อน ทบทวนว่ายังมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง รวมทั้งให้ปริมาณแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดในตัวจางลงก่อน เมื่อแน่ใจว่าพร้อมแล้วจึงค่อยมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มบอกสื่อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและแก้ต่างให้ตัวเอง แต่ก็กลายเป็นว่าพวกคุณกลับแสดงพิรุธให้เห็นมากขึ้น ทั้งร่องรอยขีดข่วนฟกช้ำตามร่างกายของคุณแจ็ค ลูกน้องคุณปองเจ้าของเรือ ซึ่งเมื่อขึ้นศาลแล้ว คำแก้ตัวต่างๆของพวกคุณก็จะฟังไม่ขึ้น ผมจึงขอแนะนำว่าให้พวกคุณรับสารภาพมาตรงๆดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ที่สำคัญ คุณแตงกวาเป็นเพื่อนคุณและช่วยเหลือคุณมาร่วมยี่สิบปี คุณควรสำนึกในบุญคุณของเพื่อน ยอมรับผิดและทำสิ่งที่ถูกต้องจะดีกว่านะ กระต่ายฟังจบก็เอามือปิดปากทำท่าหาวอย่างไม่สะทกสะท้าน ก่อนเอ่ยถามขึ้นว่า ไม่ทราบว่าพ่อตาคุณปองเป็นใครคะคุณตำรวจ เขาสะดุ้งเล็กน้อย เพราะคาดไม่ถึงว่านางจะถามคำถามนี้ ก่อนที่เขาจะตอบว่า ผู้การภาค หล่อนยิ้มอย่างเย็นชาก่อนตอบว่า นี่คือคำตอบค่ะ ทำให้นายตำรวจเจ้าของคดีฉุนจนหน้าแดง ที่หล่อนกล้าเอานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาขู่เขา เขาจึงพูดอย่างมีอารมณ์ว่า งานนี้ นอกจากคุณจะได้กำจัดศัตรูแล้ว ยังได้เงินก้อนโตจากเขามาอีก เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังจะได้ค่าปิดปากจากไฮโซพวกนี้ไปอีกนาน เพราะคนพวกนี้กลัวการติดคุกที่สุด อำมหิตที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา และผมมั่นใจว่า หลักฐานทั้งหมดในแฟ้มนี้สามารถเอาผิดพวกคุณได้แน่นอน คอยดู กระแตยิ้มเยาะหยันให้เขา ก่อนลุกขึ้นแล้วพูดว่า จะตั้งข้อหาอะไรก็ตั้ง จะฟ้องยังไงก็ฟ้องเลยค่ะ เจอกันในศาลให้ได้ก่อน ค่อยว่ากันนะคะ แต่หลังจากนั้น ยังไม่ทันที่เขาจะดำเนินการแจ้งข้อหา ว่าคนที่อยู่บนเรือลำนั้นสมคบคิดกันฆาตกรรมอำพรางแตงกวา ดารานักร้องสาว เขาก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาชั้นสูงให้เขาออกจากการเป็นเจ้าของคดี เพราะได้รับการร้องเรียนว่าเป็นเจ้าพนักงานข่มขู่บังคับขืนใจ ให้คนที่อยู่บนเรือรับว่าได้กระทำความผิดโดยมิชอบ บรรดาหลักฐานต่างๆจึงต้องตกเป็นของเจ้าพนักงานตำรวจคนใหม่ที่เข้ามารับหน้าที่แทน ซึ่งในที่สุดก็ปรากฏว่า คนเหล่านั้นได้รับโทษสถานเบา และรอลงอาญาทั้งหมด แต่เงินในบัญชีของคนเหล่านั้นพร่องไปคนละหลายล้าน ยกเว้นกระต่ายคนเดียว เงินไหลเข้าบัญชีอยู่ตลอดเวลา
สักวันอ้อนวอนยังโชคชะตา